สเปอร์ประกาศคว้าตัวอีฟ บิสซูม่ามาร่วมทีมเป็นคนที่สามแล้วในซัมเมอร์นี้ ไก่เดือยทอง tottenham ฮอตสเปอร์ได้เซ็นสัญญากับอีฟ บิสซูม่ามิดฟิลด์ทีมชาติมาลีมาจากไบรตันด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นับเป็นการซื้อผู้เล่นใหม่คนที่สามของสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากอีวาน เปริซิกและเฟเซอร์ ฟอสเตอร์ บิสซูม่ามีบทบาทสำคัญในแผงมิดฟิลด์ของไบรตันหลังย้ายจากลิวมาเข้าร่วมกับทีมนกนางนวลในปี สองพันสิบแปด โดยลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับให้กับไบรตันไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกม นักเตะทีมชาติมาลีรายนี้มีส่วนสำคัญในการช่วยทีมของเกรแฮมพอตเตอร์จบอันดับที่ เก้า ในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยที่บิสซูม่านั้นมีสถิติที่น่าสนใจอย่างการผ่านบอลสำเร็จ หนึ่งพันห้าสิบเก้า ครั้ง การเข้าแท็กเกิลสำเร็จ เจ็ดสิบหก ครั้ง การผ่านบอลในพื้นที่สุดท้าย สองร้อยสิบ ครั้ง การแย่งบอลกลับมาครองได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครั้ง และการตัดบอลจากการเปิดของคู่แข่งได้ถึง ห้าสิบ ครั้ง บิสซูม่าเป็นนักเตะที่ชอบเคลื่อนบอลไปข้างหน้า เขาเป็นผู้เล่นที่มีความนิ่งและสามารถจ่ายบอลไปในแดนข้าศึกเพื่อทำเกมบุกได้ดี เขามีทักษะที่ดีและมีประสิทธิภาพในด้านเกมรับเป็นอย่างมาก ความสามารถในส่วนนี้ของบิสซูม่านะครับ น่าจะช่วยทำให้เกมรับของสเปอร์แข็งแกร่งขึ้นไปอีก โดยเฉพาะทีมของคอนเต้นั้นมักจะทำได้ดีในเวลาที่เล่นเกมสวนกลับ เกมรับที่ดีจะทำให้เกมสวนกลับนั้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างมาก การมีบิสซูม่าอยู่ในทีม น่าจะทำให้กุนซือชาวอิตาลีคนนี้มั่นใจมากขึ้นว่าทีมของเขาจะสามารถรักษาการครองบอลได้ดีขึ้นกว่าเดิม อันโตนิโอ คอนเต้ต้องการที่จะสร้างทีมที่ดีขึ้นเพื่อขับเคี่ยวแย่งชิงพื้นที่ฟุตบอลยุโรปและเพื่อการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเหล่าแฟนๆของ tottenham ฮอตสเปอร์ต่างก็ต้องการให้คุณภาพในทีมนั้นสูงขึ้นกว่าเดิม เพราะนั่นเป็นสิ่งที่จะทำให้ทีมมีโอกาสที่จะเข้าแย่งชิงตำแหน่งแชมป์ลีกมาครอบครอง และก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าสโมสรกำลังสนับสนุนกุนซือชาวอิตาลีรายนี้ด้วยการให้งบประมาณมากมายกับอันโตนิโอ คอนเต้เพื่อซื้อนักเตะตามที่เขาต้องการ ตอนนี้สโมสรเซ็นสัญญาไปแล้วทั้งหมด สาม คน นั่นก็คืออีวาน ปริซิตในตำแหน่งวิงแบ็กตามด้วยผู้รักษาประตูสำรองอย่างเฟรเซอร์ ฟอสเตอร์ และมิดฟิลด์คนล่าสุดอย่างอีฟ บิซูมาสำหรับการที่จะได้ลงเล่นให้กับสโมสรชั้นนำของยุโรปในฤดูกาลหน้าอย่าง tottenham ฮอตสเปอร์ บิซูมากล่าวว่ามันเป็นความฝันของผมเลยที่จะได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนที่ผมยังเด็กๆ ผมจำได้ว่าผมได้ดูแชมเปี้ยนลีกทุกวัน ตอนนี้ผมมีความสุขมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ และหวังว่ามันจะเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของผม ผมจะพยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุด เรามีทีมงานที่ดี เรามีผู้จัดการทีมที่ดี และเขาก็เป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมมาก ซึ่งเขาจะทำให้ผมได้ในสิ่งที่ผมต้องการ และผมมีความสุขมากที่ได้เล่นให้กับอันโตนิโอ คอนเต้การมาของบิซูม่าสะท้อนให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของอันโตนิโอ คอนเต้สำหรับการแข่งขันที่ดุเดือดทำให้ tottenham ฮอตสเปอร์เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในฤดูกาลหน้า แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าทีมอย่างไก่เดือยทองจะสามารถไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ